คลิปนี้อาจารย์ก็ทำมาอธิบายแบบฝึกหัดที่3นะครับ แบบฝึกหัดที่1เนี่ยก็ฝึก ให้เกิด ความชำนาญในเรื่องของการใช้ระบบประสาทสัมผัสในการใช้นิ้วใช้สายตาในการใช้แพลตฟอร์มในการกดเขียวกดแดงกดเขียวกดแดง นะครับในวันที่2ก็ใช้เส้นเข้ามาช่วยนะครับตีเส้นแนวรับแนวต้าน นะครับแล้วก็เราฝึก ประสาทสัมผัสเช่นเดิมพอแบบวันที่3เนี่ยอาจารย์เริ่มให้เครื่องมือแล้ว นะครับงั้นแบบฝึกหัดแต่ละแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะมี step มีขั้นตอนของมันนะครับ ข้ามขั้นตอนไม่ดี มันจะไม่เกิดการพัฒนานะครับมันจะกลายเป็นพวกแมงเม่าบินเข้ากองไฟไป นะครับก็ขอให้ ฝึกฝนตามแบบฝึกหัดที่อาจารย์ให้ไปเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไป ผ่านแบบฝึกหัดที่1ก็ไปแบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดที่2ผ่านแล้วก็มาแบบฝึกหัดที่3นะครับ แบบฝึกหัดที่3เนี่ย ในคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ได้แนะนำเครื่องมือไปแล้วใช้อเวซัม3ตัว จริงๆแล้วการเทรดเนี่ยก็ไม่ซีเรียสอาจารย์เน้นเป้าหมายเป็นหลักจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับ มาอธิบายเรื่องของแบบฝึกหัดเนี่ยที่3เนี่ย ตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือ วัตถุประสงค์ของแบบฝึกหัดชุดนี้ คือต้องการให้ศิษย์เนี่ย ฝึกเรื่องของการวางแผนการเงินระหว่างเทรด ตั้งแต่ก่อนเทรดคือต้องวางแผนตรงนี้ แล้วก็ระหว่างเทรดจะต้องกดยังไงให้เอาต้นทุนกลับมา แล้วก็หลังเทรดเนี่ยประเมินดูว่าเทรดได้ไม่ได้อย่างไรนะครับวิธีการเนี่ยก็คือให้เอาเงินทดลองเนี่ย เงินทดลองที่มีใครจะมีอยู่ 10,000 มีอยู่ 8,000 9,000 ตอนนี้นะเหลืออยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ขอยืมมาสัก50เหรียญเอาสมุดโน้ตมาจดไว้เลยขอยืมมา50เหรียญเนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับเราก็เอา50เหรียญเนี่ยมาใช้ทีละ1เหรียญ ก็คือใช้ได้50ครั้งจริงไหมครับครั้งละ1เหรียญเอาครั้งละ1เหรียญมาลงทุนตรงนี้นะครับเริ่มไม้ที่1นี้1เหรียญ นะครับเราก็จะเริ่มได้50ครั้งเพราะว่ายืมมา50เหรียญใช่ไหมครับ เราก็เริ่มเอา1เหรียญนั้นมาใช้เทรดนะครับ ใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้ตามแผนนี้เพราะว่ายังไม่ชำนาญนะครับ เทรดไปไม้แรกอาจจะได้พอไม้2อาจจะเสียก็ยังเหลืออีก49เหรียญก็เอา อีก1เหรียญมาใช้ก็เหลือ48เหรียญก็ยังเหลืออีก48ครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในแผนเนี่ย ก็พลาดได้แค่50ครั้ง ก็ไม่ได้ให้รู้ไป นะ50ครั้งคือ <laughs> ครั้งละเหรียญครั้งละเหรียญนะครับไม่ได้แล้วก็ยืมมาอีกใหม่อีก50เหรียญเราจะได้รู้ว่าเราจุดอ่อนอย่างไรนะครับก็เทรดไปตามแผนนี้ค่อยๆเพิ่มนะครับค่อยๆเพิ่ม เอากำไรที่ได้มาสมทบเข้านะครับ ก็ ค่อยๆเทรดไปนะครับ ก็มีเวลา15วัน อันนี้เนี่ยแผนเนี่ยถ้าฝึกเทรดแล้วเนี่ย บางคนอาจจะได้ตามเป้าบางคนอาจจะไม่ได้ตามเป้าก็ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียส เพียงแต่ว่าอาจารย์ให้เป็นแนวทางว่า มันจะต้องฝึกเนี้ยฝึกให้เกิดความชำนาญตรงนี้ฝึกเรื่องของการวางแผน นะครับก่อนเทรดแล้วก็เรื่องของการบริหารการเงินก่อนเทรดระหว่างเทรดแล้วก็หลังเทรดนะครับ ก็ ถ้าทำจนชำนาญเนี่ยฝึกจนชำนาญเนี่ยนะ ในอนาคตก็จะทำเงินได้แบบนี้ ทำได้ตามแผนแบบนี้ นะครับก็ทั้งหมดเนี่ย15 ไม้เนี่ยก็ยอดเงินประมาณเท่านี้ แต่ว่าต้องมีความเพียรมีความอดทนมีความชำนาญฝึกจนชำนาญนะครับอาจจะได้ไม่ได้ตามนี้เป๊ะอาจจะได้น้อยกว่านี้ นะครับลงทุนไป1เหรียญได้มาสัก10เหรียญ20เหรียญเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราฝึกแบบนี้ให้ชำนาญติดขัดอะไรสงสัยอะไรถามมาในไลน์นะครับอย่างเงียบนะครับ ถามมาในไลน์ว่าติดอะไรยังไง ศิษย์บางคนก็โทรมาหาอาจารย์เลยอาจารย์คะดิฉันติดตรงนี้เปิดตรงนี้ไม่ถูกเอ้าอาจารย์ก็ช่วยเสริมให้นะครับ ถ้าเงียบไปอาจารย์ไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นการเรียนแบบผู้ใหญ่การเรียนแบบออนไลน์อาจารย์โพสต์ไว้ให้ในโน้ตแล้วก็ปฏิดูตามนั้นติดขัดอะไรถามมาในไลน์นะครับเดี๋ยวยังไงอาจารย์ก็จะนัด ประชุมกลุ่มกันอีกทีหนึ่งขอดูความพร้อมของเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับขอเวลาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนบางคนอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ รอเพื่อนๆอีกนิดนึง เอาละครับคลิปแบบฝึกหัดเนี่ยก็ทำตามนี้นะครับสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาในไลน์โอเคนะครับ